เตือน คลิปนี้พากย์ตามสถานการณ์
Nothing goes according to plan these days.
ฉันไม่ยอมทิ้งพวกนายไปหรอก พวกนายคือเพื่อนพ้อง พวกนายก็เหมือนกับมนุษย์ทุกคน พวกเราก็เป็นหุ่นยนต์กัน เราไม่เคยทิ้งกันหรอก
Idiot.
เจ้าโง่เอ้ย
You are all important to me.
ให้ตายเถอะ ไป ไอ้เหี้ยนั่นมาแล้วนี่หว่า หน่อยนะเจ้าพวกโง่ ดูดิมาที่นี่นะ <laughs> เออไม่รอดแน่ โอ้ my god ก็ทางไม่ใช่ นี่นะไม่นะ หลบไปซะ โอ้ยเชี่ยเอ้ยโอ้โอ้ยไอ้โอ้พวกเวร ว้าวดี โอ้ยเราไม่เห็นอะไรเลย ตาเฝ้าเลย นั่นมันอะไรกันนะไอ้พวกนั้นมันบุกมา ไม่รอดแน่ โอ้ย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 ดึง
อย่านะ
ค่ะ นี่
โอ้ยจะบ้าแก โดนสัก โอ้ยจะไปละไม่อยู่แล้ว
ไหน โง่เอ้ย กากเหี้ย มาเซ่นี่จึงมา ให้มากกว่านี้สิ
ดีมากฉันบอกแล้วเก่งกระโดดแล้ว
อ้าโอ้ยหน้าจอฉันโอ้ โอ้ย ตายเถอะเจ้าพวกนี้นี่มัน โอ้ย
Either they can't
ตายแล้วฐานฉันเล็มขี้เลย
was a deliberate
แล้วที่มีแมนทำไงแล้วเนี่ย
miss.
ต้องขอโทษเขาด้วยครับผมไม่สามารถตอบกลับคุณได้ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเข้าใจไหมโอเคเรื่องมึง
Any spies.
จริงสิฉันรู้หน้าที่ฉันต้องไปทำอะไร ฉันต้องไปทำลาย เครื่องตรวจติดตามไป เฮ้ยตรงนี้เบียร์หนึ่ง อืด นี่นะ อ่ะมาแล้วครับ ฉันสัมผัสได้ว่านายยังทำลายไม่หมด ลองไปตรงนู้นสิทดสอบพวกมันอะ ได้เลยครับ ตรงนี้มีอีกอันนึงแม่มาทำตรงนี้ก่อน ตรงเลยนะ นี่มัน ดีเจอแล้วตามที่เขาบอกไว้น่าจะอยู่ตรงนี้ละนี่นะ ทำลายหมดแล้วครับหมดแล้วใช่ไหม โอเค ป่ะเดี๋ยวนี้คือติดตามอยู่นี่นะ
Let's get out of
นายพร้อมหรือยังล่ะไปเอ๊ะอยู่พวกมึงมากันอีกแล้ว เจอฉัน ทุกคนตีมาซะ ฉันจะฆ่าพวกแก ทุกคน หนีไปซะเถอะฉันจัดการเองนี่นะ หลบได้กูหลบได้โอ้โอ้โอ้ หนีไปซะเถอะไม่ผมไม่ยอมหนีไปหรอก หนีไปตอนที่เราทีวีแมนโม โมด้วยลูกบ้านกู ไอทีวีสกปรกไปตายซะอีก มึง โดนกู เยอะ นี่มึงฟ้าแน่เลยไปเดี๋ยวนี้ฮะ มึงจะไปนะ รีบพาพวกคนอพยพไปซะตอนนี้ฉันยังไหวอยู่ ตอนนี้ฉันยังไหวอยู่ ไม่ครับ ตอนนี้คุณน่าจะปลอดภัยแล้ว
ให้ตายเหอะกากจังเลย
ได้นะยังมีชีพจรอยู่ไปดูแลเสียงของทีมเราไอ้สัตว์ เรื่องมันมีอยู่ว่าครับมันอย่างนี้พี่แจ็คคือเราต้องจัดการแบบนี้นะ ใช่ ช่วย สวัสดีพวกดี
อ่ะพูดตรงๆเลยนะคือสุขามันจะขึ้นจริงๆนะ
ผมเข้าใจ ครับผมสวัสดีพวกทุกคนครับ
ทุกวันเต้ อะไร อาจารย์คุยแต่ว่ามา
ตอนนี้เราอพยพมาฐานทัพนี้แล้ว หวังว่าคุณจะไม่เอาผู้ติดตามมาอีกนะ เข้าใจไหม ทำอะไรของเองเธอ โอ้ย ขอโทษครับ เอาจริงสิ รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างมา ที่ประตูนั้นนั่นมันอะไร สำหรับคลิปนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า